ครับ สวัสดีครับผม อันนี้ หนหวยการช่างพามาเบิ่งนี่ครับผม มาดูอันนี้ ตัวนี้เป็น เพิ่งซื้อใหม่นะครับนี่เป็น PVE 1,500 วัตต์ของเขาดีอยู่ครับ แต่ว่าลูกค้าซื้อไปนะครับผม ไปคีบแบตผิดขั้วนะครับผม ลบเป็นบวกบวกลบเพราะว่าเอาไปคาบ มันก็มีขั้วให้เนี่ยมีสีให้อยู่ตัวปากคาบนะ มีแดงกับดำให้อยู่ แต่ว่าเอาไปเขาก็ ลบเป็นบวกบวกเป็นลบนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผม ทำให้ ฟิวส์ขาดก่อนนะครับผมตรงวงจร power ตรงนี้มันจะมีฟิวส์ให้อยู่ ดักก่อนอยู่นะครับผม ถ้าไม่มีฟิวส์ก็เรียบร้อยนะครับ เนี่ยสายไฟมามันก็อยู่ตรงนี้เลย ทางเข้าเลย ดีมันตัดให้มันมีทั้งบวกกับลบให้เลยฟิวส์ ก็อันนี้ฟิวส์40 แอมป์นะครับผมฟิวส์ขาด ครับผมฟิวส์ขาดฟิวส์ขาดนี่ปึ๊บนี่40 แอมป์ครับผม 40 แอมป์ใช่ไหมครับโอเคเป็นฟิวส์ใหญ่ครับ 40 แอมป์ ก็เปลี่ยนฟิวส์ครับผม ดีหน่อยมันมี2ตัวนะมันก็ตัด โอเคถ้า มันเลยไปมันก็ต้องไปผ่านตัว ไดโอด ไม่ไหม้ก็วงจร IC ไหม้ไปนะครับผม IC กับพวกทรานซิสเตอร์ โอเคอันนี้ดีมันทางเข้าแต่ก็ดูก่อนว่ามันเปลี่ยนฟิวส์ก็คงโอเคครับผมถ้าเปิดปิดแล้วไฟไม่ขึ้นนะครับผมเปิดปั๊บจะมีไฟแดงขึ้น โอเคครับผมเปลี่ยนฟิวส์ครับผมฟิวส์มาพอดี2ตัวครับผม เนี่ยตัวใหม่ครับผม2ตัว40 แอมป์ผมปั๊บนี่ จัดไปครับผมโอเค เอาจัดไปครับผมเปลี่ยนฟิวส์
ไม่อะไรบ่
เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป2ตัวนะผม
ไปกี่ไรไปกี่ไร
ตัวหนึ่ง2ตัวครับผม40 แอมป์มี2ตัว
กูมีเพื่อนมึงเงี้ยเงี้ย ไอ้มึงร้อนนะ เฮ้ยกูเหนียวมึงก่อนแล้ว
โอเคครับเปลี่ยนฟิวส์แล้วมาลองดูนะครับผม นี่ลบครับลบนี่ขั้วลบ นี่ลบนี่ลบอันนี้บวกครับบวก ก็เอาสีแดงมาคาบบวกนะครับผมเนี่ย แดงคาบบวกครับผมปึ๊บ1 2 3ปึ๊บ คาบแล้วอันนี้พอลงนี้หมุนไม่เปิดอ้าว เปิด1 2 3อ้าวขึ้นแดงเขียว แดงคืออะไรนะผมดูดิ สีแดง มันก็บอกว่าฟิววะ อ๋อ ฟิวส์หายไปแล้ว เหลือ power โอเค ห่วย ช่วงนี้ดับเองเลยไหม โอเค เอาลองเบิ่ง มีพัดลมมาลองมา ลองมา